สวัสดีค่ะ พี่ทรายจาก chulatutor นะคะ วันนี้เนี่ยพี่ทรายเนี่ยจะมาแนะนำคอร์ส A level ตัวต่อตัวของวิชาคณิตศาสตร์ให้ค่ะ เพราะว่าหลาย ๆ คนเนี่ยก็กำลังกังวลใจมากในวิชานี้นะคะ เพราะวิชาคณิตเนี่ยก็เป็นหนึ่งในวิชาสำคัญที่จะใช้ในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยใช่ไหมคะ หลายคนเนี่ยก็สอบถามเข้ามาว่าอุ๊ยเนื้อหาทางคณิตหนึ่งคณิตสองกังวลจังเลยทำยังไงดีนะคะ พี่ทรายจะบอกว่าที่ chulatutor ของเรานะคะ มีการออกแบบคอร์สนะคะ ให้ครอบคลุมเนื้อหาที่จะช่วยให้น้องๆเนี่ยทำโจทย์ แล้วก็ผ่านวิชาคณิตศาสตร์ได้อย่างเข้าใจลึกซึ้งและทำคะแนนได้ดีแน่นอนค่ะ รูปแบบของคอร์สนะคะของจุฬาติวเตอร์จะมีให้เลือก สอง แบบด้วยกันค่ะ แบบที่หนึ่งนะคะจะเป็นแบบตัวต่อตัวนะคะ อันนี้น้องๆเนี่ยสามารถจะเลือกวันแล้วก็เวลาเรียนเองได้กับพี่ติวเตอร์นะคะ รวมไปถึงเนื้อหาด้วยสามารถที่จะปรับเปลี่ยนตามความเหมาะสมได้เลยนะคะ สามารถแจ้งพี่ๆได้เลยว่าต้องการจะเน้นตรงไหนเป็นพิเศษนะคะ ในส่วนของคอร์สตัวต่อตัวเนี่ยสามารถที่จะมาเรียนที่สถาบัน หรือถ้าวันไหนไม่สะดวกก็จะนัดเรียนเป็นออนไลน์ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ และในแบบที่สองก็จะเป็นคอร์สออนไลน์เลยนะคะ อันนี้เนี่ยสามารถที่จะสมัครแล้วก็เริ่มเรียนได้ทันทีเลยค่ะ ติวเตอร์ของเรานะคะที่จะมาติว A-level คณิตศาสตร์ให้น้องๆเนี่ยมีประสบการณ์มากมายนะคะแล้วก็จบปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยชั้นนำในคณะวิศวกรรมศาสตร์หรือว่าคณะวิทยาศาสตร์ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ๆติวเตอร์เนี่ยจะมีความเชี่ยวชาญที่จะติวให้น้องๆเนี่ยทำคะแนนได้ตามใจต้องการแน่นอนค่ะ ทำไมถึงจะต้องมาเรียนกันที่จุฬาติวเตอร์นะคะ เพราะว่าคอร์สตัวต่อตัวของจุฬาติวเตอร์นะคะ ถ้าน้องๆมาลงเรียนเนี่ยรับรองว่าจะได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะน้องๆหลายๆคนที่รู้สึกว่าไม่มั่นใจหรือว่าพื้นฐานยังไม่แน่นนะคะ ก็มาลงตัวต่อตัวกับที่สถาบันได้เลยค่ะ เพราะว่าน้องๆเนี่ยจะได้คุยกับพี่ติวเตอร์โดยตรง แล้วก็ปรับการเรียนการสอน เน้นในจุดที่เราอ่อนได้เลยนะคะ ก็จะติวได้ตรงจุดมากขึ้นค่ะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถทักเข้ามาพูดคุยแล้วก็สอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะคะ ที่แอปเขียว แอท chulatutor อย่าลืมตัวแอดด้วยนะคะ และที่สำคัญที่สุดค่ะ อย่าลืมค่ะว่าโอกาสในการสอบเนี่ยมีเพียงไม่กี่ครั้ง เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองเลือกจุฬาติวเตอร์นะคะ
น้องๆที่สงสัยในเรื่องไหน สามารถสแกนเข้ามาสอบถามหรือโทรติดต่อเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะ